ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลงที่ร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า และฟ้าก็ยังกว้างใหญ่
ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน
ใจถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไปคว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว ฉันจะเป็น ดาว
ขอเสียงให้กับรุ่นพี่เดอะสตาร์หน่อยครั
พี่กิ่งเชอรี่น้องดีพี่อ้นพี่ตั้มและพี่โดม
บ พี่ฮันและแกงส้มครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอเสียงให้พวกเราเดอะสตาร์หน่อยแล้ว เสียงมาเสียงมา
คิดถึงกันไหม
คิดถึงเขาคิดถึงตัวเองที่สุดเลย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงแหม
คิดถึงผมไหมครับผม ผมตั้มครับตั้มเดอะสตาร์คนเดิมครับผม จำผมได้ไหมครับ ผมตั้มไงครับผม
ตั้มพี่จำได้เป็นไง จะคลอดลูกยังผู้ชายหรือผู้หญิง
พี่ครับคนละตั้มครับอันนั้นตั้มเดอะสตาร์สิบผมตั้มเดอะสตาร์เก้าครับผม
เอ้าอยู่นี่เหรออ๋อ
พูดอะไรให้เกียรติตำแหน่งผมนิดนึงเพราะถือว่าผมยังเป็นเดอะสตาร์คนล่าสุดของเมืองไทยอยู่ครับผม
และในอีกไม่กี่นาทีจะกลายเป็นอดีตครับ
แหม กล้าเล่นนะมุกเนี้ยปีที่แล้วก็โดนเหมือนกันนะเราอ่ะ
<laughs> เข้าใจความรู้สึกน้อง
เข้าใจก่อนโอ้พี่
ถูก
ถามอะไรอย่างหนึ่ง ตอนผมได้ตำแหน่งแรกๆอ่ะงานพี่ลดลงบ้างไหม พอตั้งแต่เดอะสตาร์สิบมาเนี่ยงานผมหดลงหดลงหดลงพี่
ตอนตอนปีตั้มมาเหรอ
นะฮะ
ไม่กระทบนะ
ไม่กระทบเลยเหรอ
เออ
พี่ฮั่นพี่ฮั่น ตอนนี้พี่มีงานอยู่ไหมพี่
ตั้ม ตั้มถามคำถามนี้กับพี่เหรอ
ใช่ครับพี่
ก็ นิดหน่อยอะครับ
มีนิดหน่อยเหรอพี่โอ้ย
ก็ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่สองเพลง มีซิทคอมหนึ่งเรื่องแล้วก็มีงานอีเวนต์บางวันก็สองสามงานนี่ยังไม่รวมที่ไปถ่ายหนังสืออีกนะฮะซื้อยัง โอ้ถ้ายังไม่ซื้อนี่รีบๆซื้อนะครับ
สวัสดีพี่ฮั่นนะครับผม
อ๋อ
พี่แกงดีกว่าพี่พี่ ตั้งแต่ผมได้รับตำแหน่งเนี่ย พี่มีงานลดลงบ้างไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็ง่ายๆ คือตอนนี้ก็มีละครแล้วก็มีซิงเกิลใหม่แล้วก็
เอาพี่พี่ พอแล้ว พอแล้วเอาง่ายๆเลยบนเวทีเนี้ยทุกคนมีงานหมดเลยเหรอ
ใช่นะ
นี่ผมไม่มีงานคนเดียวเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้ม คือพี่ก็ได้ยินมาว่าน้องๆเดอะสตาร์สิบนี่เขามีงานแล้วนะ
มีแล้วเหรอ
เออ
เอออีวงอีเวนต์นี่เขาจองกันข้ามเดือนแล้วนะตอนเนี้ย
เฮ้ย
เออ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วอย่างตั้มเนี่ยต้องจองล่วงหน้าป่ะ
โอ้ยพี่ไม่ต้องถึงกับล่วงหน้าหรอกล่วงหน้าเนี่ยไม่เคยมีสำหรับผมเลยพี่ คือถ้าจองเช้าเนี่ยเล่นเย็นเลยนะพี่
โว้ย
ว่างเลย
โอ้
พร้อมรับงานมาก
เดี๋ยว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 ที่บอกไม่มีงานเนี่ยเลือกงานวะเนี่ย
โอ้ยไม่เคยเลือกครับผมรับทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานลูกหมูคลอดงานทอดกฐินงานเปิดร้านโชห่วยงานเปิดบ่อปลา
เฮ้ยตั้ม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 ถ้าเกิดตั้มจะขัดสนขนาดนี้นะตั้มปรึกษาพี่ก็ได้
คือพี่จะให้ผมยืมเงินเหรอ
เปล่าพี่จะรับฟังไว้
ตั้มตั้ม ไม่พูดดีกว่ายิ่งพูด
ทำไมครับ
ยิ่งพูดยิ่งเละนะ
ยิ่งพูดยิ่งเละ
ใช่ครับ
คุณมีงานเหรอครับผม
ไม่มีครับ
พูดดีนะ
เราเราไปดูเดอะสตาร์สิบกันชมหน้าว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ไหนดูหน่อยดิชมหน้าเดอะสตาร์สิบอ่ะเขาว่ามีงานกันข้ามเดือนอ่ะ
มา เอาคนนี้เลย นี่ครับผม
สวัสดีครับรุ่นพี่
ตั้มสุทนครับผม ชื่อเหมือนกันนะเนี่ย แต่มีบางอย่างไม่เหมือนกันครับผม
อ้นบางอย่างที่ไม่เหมือนกันไม่ต้องพูด เก็บไว้นิดนึงนะสัมภาษณ์เลย ชื่อตั้มเหรอ
ใช่ครับ
ชื่อดีนี่
หล่อ หล่อด้วย
หล่อรู้แล้วเรื่องหน้าตาขอไม่ต้องพูด
อ๋อ
เรื่องหน้าตาไม่ต้องเน้นอืมมาสายไหนอะเราอะ
สายเสียงอักเสบครับ
ไปหาหมอก่อนไปเราค่อยมาคุยกัน
ได้ครับ
เออแล้วขอเตือนไว้อย่างนะ เวลาช่างตัดผมตัดผมอะให้เขาปัดเศษผมออกให้หมดด้วย
โอ้ยเขาเขา
อ๋อเขาเหรออืมโอ้ยสาธุ
อาเมน โอ้
นิดนึง
สวัสดีครับ
เฮ้ย
นี่น้องอาเมนเขาเป็นสายร้องดีตั้ม
อ๋อสายร้องดี
ร้องดี
เฮ้ยสายเดียวกับอ้นเลยนี่
ขอบคุณมากครับตั้ม
แต่อ้นไม่ร้องดีกว่านะ คือยืนเฉยๆไปเลย
โอ้ สวัสดีครับน้องบิว
น้องบิวสวัสดีครับเชิญด้านหน้านิดนึง
เชิญด้านหน้านิดนึงครับผมเออ นะ
อายุเท่าไหร่ครับผม
สิบหกปีค่ะ
อายุสิบหกปีมีแฟนยัง
สิบหกปี มีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
เอ้
เอ้ย
ยยังไม่มี
พี่จะบอกตรงนี้เลยนะ รุ่นพี่เดอะสตาร์คนไหนเข้ามาคุยด้วยอ่ะคุยได้ทุกคน ยกเว้นฮั่นแกง
ทำไมทำไม
อย่าไปยุ่งกับเขา อันตรายน่ากลัว อย่าไปเข้าใกล้
ตั้มถ้าตั้มว่าพี่น่ากลัวนะไปส่องกระจกกันมาว่าใครน่ากลัวกัน
พี่ ใครๆเขาก็รู้ว่าผมไม่ใช่คนน่ากลัวผมแค่เป็นคนน่าเกลียด
ก็จริง
มานี่ตั้ม จุดพีคอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลย
เชิญด้านหน้าครับผมสองคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์สิบครับผม
เชิญนะครับผม
และสองคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์เก้าครับผม กล้องช่วยซูมนะครับกล้องกล้องช่วยซูมหน้าเลยครับผม
ดูกันชัดๆเลยครับว่าใครหน้าใสกว่ากันครับผม
อ้น เรื่องหน้าใสไม่พอจริง จะเล่นอะไรอ่ะนัดกันนิดนึง เรื่องหน้าใสไม่โอเค
โอเคโอเค
สายล็อกเนี่ย
โอ้ยพี่ใส่ล็อกพี่
ครับ
สายล็อกเหมือนกันเลยนี่เขาล็อกแบบ
เท่มากครับผม
hardcore ไงเราล็อกแบบไหนอ่ะ
ผมขาล็อกครับผม
อ๋อขาล็อกอย่างเงี้ยเหรอ ที่เดินไม่ได้นะ
ตั้มมาด้วยกันไม่แกล้งกัน
ไม่แกล้งกันนะ
นะ
อ้นรบกวนมายืนตรงนี้นิดนึง
อ๋อให้ยืนใกล้ๆชาวล็อก
ไม่พี่น้องเขาจะยืนด้วยกัน
โอ้โห
พี่น้องคลานตามกันมาเหมือนกันทุกอย่างครับผม
ตรงไหนวะ
อย่างแรกเลย step การ dance อย่างที่สองที่เห็นได้ชัดหน้าตาครับผม เป๊ะมากเหมือนกันทุกระเบียดครับผม
อันนะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นชาติตระกูลดีมากครับ แต่ก็โชคชะตาฟ้าลิขิตอะเนาะเออมันมีสิ่งที่เราทำให้เราต้องพลาดกันครับผมคือ หม่อมพ่อกับหม่อมแม่ครับผม อุ้มผมตกตุ่มที่ราชบุรี เลยเป็นเหตุให้พลาดกัน
ถือว่าเป๊ะ
อะไรนะ
ถือว่าเป๊ะ
หล่อเป๊ะ
เละเทะ
อ้น ไม่โอเคเลยพี่ไปก่อนนะน้องชายที่รัก รักทุกคนคนเดียวเท่านั้นกั้งคาวาอี้
นี่ คนนี้ดีกว่า
ครับผม
น้องมุก เต้นดี ร้องดี พูดเก่ง acting เลิศ
เฮ้ยครบเลยนี่
ครบเลยดี
สายเดียวกับผมเลยครับผม น้องมุกเดินมาข้างหน้าพี่จะสอนไว้อย่างหนึ่งการจะเป็น professional เนี่ยนะมันต้องได้ทุกอย่างตัวอย่างที่ดีเนี่ยดูพี่น้อง
แล้วตัวอย่างที่ไม่ดีล่ะครับ
ดูแกไง
โอ้
พี่เชียร์อยู่
ตั้มอะ
เชิญด้านหน้าครับผม
สวัสดีครับน้องนัท นี่น้องเขาร้องดีมาก
สายดีว่าเหรอ
สายดีว่าครับผมคนนี้
เฮ้ยอันนี้ต้องให้ไปอยู่กับพี่แก้มพี่โดม
ให้เขาสอนร้องใช่ไหม
ให้เขาสอนกิน
โอ้
ดูจากฐานแล้วเนี่ย แก๊งเดียวกันได้อยู่ อืม
เดี๋ยว
อ่า
เชิญเชิญข้างหน้าหน่อยครับผม
ซีดี
ซีดี
ครับผม
ซีดี
ซีดี
ครับผม
กรีดอะไรกันครับ
ก็กรีดซีดีไง
ซีดีมีอะไรให้กรีดครับผม
น้องก็สายเต้นเข้าใจไหม
อ๋อน้องเต้นเก่งเหรอ
มันเต้นเก่ง
ไม่ค่อยแน่ใจขออีกทีหนึ่ง ชัดเลย
เฮ้ย
อ๋อนายสายเต้นนายอยากจะงัดเหรอ เชิญรุ่นพี่เราดีกว่าพี่อันพี่แกงครับผม ดูสเต็ปเขา
เน่
อ่า เป็นยังไงน้องไหวหรือเปล่าครับผมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
ไหวไหมครับ
เอ่อพี่ตั้มครับ
ครับ
เอ่อ
เดี๋ยวนะ คิดออกแล้วไลน์แล้วไลน์บอกพี่ทีนะ มันนานไปหน่อย เออแล้วพี่จะขอเตือนอย่างหนึ่งนะ อยู่บนคอนเสิร์ตเนี้ยยืนตรงไหนก็ได้ ซีดีอย่าไปยืนหลังพี่โดมพี่ขอร้อง
หึ ทำไมอะตั้ม
ถ้ายืนหลังพี่โดมจะเป็นแบบนี้แปลน
หยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้เลย
อะไรป้า
ป้าอะไรเรานี่รุ่นพี่
ใครพาป้าขึ้นเวทีเอาป้าลงเวทีครับผม
ไม่ใช่นะคะนี่รุ่นพี่เดอะสตาร์ห้าค่ะ มีใครคิดถึงเดอะสตาร์ห้าบ้างขอเสียงหน่อยค่ะ
นี่พี่กิ่งเหรอเนี่ย
พี่กิ่ง
ตายแล้วจำไม่ได้เลย
ไม่เคยให้ความเคารพรุ่นพี่เลย
หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมตั้มไม่ให้ความเคารพรุ่นพี่ทำไมชอบยืนค้ำหัวผู้ใหญ่แต่จริงๆผู้ใหญ่สูงไม่ถึงผมเองครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจ
ตั้ม ตั้มพูดจาแบบนี้แคร์รองเท้าพี่ด้วย
โอ้ย
วันนี้พี่ใส่สูงมากจริงๆหยุดพูดได้เลยเพราะว่าวันนี้นะคะเขาให้เรามาร้องเพลงค่ะน้องโดม
โอเคน้องขอหุบปากแล้วกันครับพี่
ถูกพูดอยู่ได้
พูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่คนเดียวเลยเนี่ยอะไรเนี่ย สำนึกผิดไหม
ครับ
สำนึกผิดนะ
ครับ
อยู่เงียบๆนะคะ
ดีมาก
วันนี้นะคะเดินทางมาถึงสิบปีของ The Star ทั้งทีเนี่ยแน่นอนว่ามีเพลงเพราะๆเพลงฮิตๆจาก The Star เพียบเลยเนาะพี่โดม
ถูกต้องเลยพี่กิ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดอะสตาร์มีเพลงหลากหลายนะเพลงแบบเต้นๆ dance ๆก็มีอ่าเพลงแบบว่าซึ้งๆเศร้าๆมีหมด
มีหมด
วันนี้เราขนมาให้ได้ฟังกันเต็มที่แน่นอน
ใช่แล้วค่ะเราก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันร้องเพลงของ The Star ให้ดังๆได้ไหมคะ
ได้ไหม
พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันเลย